เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน ID ของน้องบุ๊กกันอีกเช่นเคยนะครับก็ยืมบุ๊กมาทำคลิปกันอีกแล้วนะครับทุกคนและทีมในวันนี้นะครับเราก็จะมาเป็นทีมของศิษย์อาจารย์นั่นเองนะครับก็คือเป็นสายสัมพันธ์ของศิษย์อาจารย์นะครับก็คือต้นตระกูลก็เรียกว่าต้นตระกูลหรืออะไรวะต้นตำรับนะครับผมอาจารย์ของนินจาเซตนี้นะครับก็คือมาจากรุ่นหนึ่งเลยนะครับทุกคนทำไมถึงว่าเป็นจากรุ่นหนึ่งนะครับก็เพราะว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นอาจารย์ของรุ่น3นะครับผมแล้วก็รุ่น3เนี่ยก็เป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์จิไรยะนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อาจารย์จิไรยะนะครับก็มาเป็นอาจารย์ต่อของมินาโตะรุ่นที่4นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ยังได้เป็นอาจารย์ของลูกของมินาโตะรุ่นที่4นั่นก็คือนารูโตะด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มินาโตะนะครับก็เป็นอาจารย์ของคาคาชินั่นเองนะครับทุกคนและคาคาชินะครับก็เป็นอาจารย์ของนารูโตะอีกทีนะครับ ทีมนี้นะครับก็เลยเป็นสายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์แบบโอ้โหแน่นแฟ้นมากๆนะครับทุกคนเนี่ยเป็นศิษย์อาจารย์กันนะครับก็คือแบบโอ้โหสายสัมพันธ์แบบโยงแบบสุดจัดมากๆนะครับสำหรับสายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ในเซตนี้นะทุกคนก็คือเป็นสายรุ่นที่1แล้วกันนะครับผมจะเรียกว่าเป็นศิษย์อาจารย์สายรุ่น1แล้วกันเพราะว่าคือต้นตระกูลเนี่ยต้นตำรับมาจากรุ่นที่1นะครับเราก็มาดูกันครับก็แน่นอนก่อนไปดูคลิปเราก็ต้องมาทายผลกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าทีมนี้นะครับจะสามารถไปได้กี่ wave นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้ตอนนี้นะอย่าแบบว่าขี้โกงไปดูก่อนแล้วค่อยมาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวมันไม่สนุกนะครับทุกคน หลังจากที่คอมเมนต์แล้วเราก็ไปเจอกันในเกมเลยละกันไปร้าน FDz Shop มีบริการเติม Robux ราคาถูกเราไปถึง
กดเพชร map All Star Tower Defense
กด gift game pass แบบ King Legacy บริการกดผลปีศาจ map Blox Fruits หรือ game pass อื่นๆด้วยและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันดับแรกเราก็จะวางตัวหาตังก่อนเลยละกันนะครับทุกคนนี่ผมจะวางเป็นเอ้ามันไม่สามารถอัพขั้นได้เลยเหรอวะโอ้ผมนึกว่ามันจะอัพขั้นได้เลยทุกคนผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงโอเคคนแรกนะครับผมใช้เป็นอาจารย์จิไรยะนะก็คือแบบเราให้เกียรติอาจารย์จิไรยะไงตอนนี้เป็นผู้อาวุโสที่สุดนะครับสำหรับตี้เรานะทุกคนคาถาไฟอาจารย์ใช้คาถาไฟเลยอันดับแรกเดี๋ยวเราอัพบูมาไปด้วยดีกว่าตอนนี้นะครับอาจารย์จิไรยะก็น่าจะรับมือได้สบายๆนะเราไม่ต้องห่วงอะไรนะครับตอนนี้ก็ปล่อยอาจารย์จิไรยะจัดการไปเราก็เก็บตังค์นะครับตอนนี้โอเคทุกคนผมรู้สึกว่าอาจารย์จิไรยะตัวเดียวเนี่ยมันดันไม่ทันครับผมก็เลยเอาอาจารย์จิไรยะมา2ตัวแล้วกันนะครับมาวางไว้ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เราอัพขั้นเลยแล้วกัน1ตัวนะครับเพราะว่าให้อาจารย์จิไรยะจัดการตัวชื่อสีแดงได้นะโอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็สามารถวางอาจารย์คาคาชิได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปวางอาจารย์คาคาชิข้างหลังแล้วกันนะครับทุกคนโอเคฮะตอนนี้ผมวางอาจารย์คาคาชิไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ก็เริ่มมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ก่อนอื่นก่อนเรียกอาจารย์คาคาชิตอนนี้เรายังมีเวลาเยอะครับผมอัพบูมาก่อนแล้วกันตอนนี้นะครับอาจารย์คาคาชิก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเรียกซูซานุโอะออกมาจากการตัวแอร์เลยแล้วกันนะครับทุกคนย่อ นี่ฮะเย็ดโคตรจะเท่ มาแล้ว <laughs> ทำไมกูต้องทำเสียงด้วยวะเนี่ยเราก็ขึ้นอาจารย์คาคาชิเพื่อจัดการซูซานเอ้ย เรียกว่าจัดการตัวแอร์ก่อนละกันนะครับทุกคนตอนนี้เรียบร้อยนะครับตัวแอร์ฝั่งนี้แล้วก็มาจัดการตัวเอกตัวหนึ่ง ก็คือฝั่งนี้นะครับทีมนี้เราค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามีแค่อาจารย์คาคาชินะครับที่สามารถฆ่าหรือจัดการตัวแอร์ได้นะก็แค่ตรงนี้ละกันนี่เอาวะวงทำลายล้างอาจารย์คาคาชิก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับคนนี้โอเคพอจัดการตัวแอร์เสร็จนะครับผมก็ ลงจากอาจารย์คาคาชิก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวไปอัพบูมากันก่อน บูมาผมยังไม่ตันเลยทุกคน นี่ครับโอ้โหยังเหลืออีกขั้นหนึ่งว่ะตอนนี้อาจารย์จิไรยะก็ยังจัดการได้นะเนี่ย เลือดมอนก็แบบ100 กว่านะอาจารย์จิไรยะยังชิวๆอยู่นะครับโอเคตอนนี้นะครับบูมาผมก็ตันไปที่เรียบร้อยแล้วผมจะอัพต่อไปนะครับตัวสร้างเงินอัพต่อนะโอเคฮะนี่ค่อยๆตันไปกลายร่างเป็นตัว mage ไปโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับตัวหาตังผมก็วางครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวางอาจารย์จิไรยะก่อนละกันนะทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะต้องจัดอาจารย์จิไรยะให้ตันทุกตัวก่อนละกันเดี๋ยวลองวางใหม่ดิมันไม่เท่ว่ะอาจารย์ต้องแบบยืนแบบเท่ๆหน่อยดินะนี่เราจะอัพให้ตันเลยครับให้อาจารย์จัดการเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าอาจารย์ตีน้อยไปวะหรือว่าเราต้องเอาอาจารย์มาไว้ตรงนี้วะเดี๋ยวนะผมลองขยับอาจารย์จิไรยะนะครับมาไว้มุมนี้ก่อนคือผมอยากให้มันตีได้รอบวงอ่ะไม่ได้อยู่ดีครับอันนี้คือขนาดผมใส่แบบใส่ off ระยะแล้วนะทุกคนก็ยังได้แค่นี้ครับก็คือไม่ได้ฝั่งนี้ว่ะเดี๋ยวผมลองตรงนี้ด้วยแล้วกันอาจารย์จิไรยะก็คือไม่ได้แพงอะไรมากนะครับเราสามารถที่จะแบบทดสอบได้นะตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วก็คือสามารถตีข้างหน้าได้ตีข้างหลังได้นะครับโอเคอาจารย์จิไรยะก็จะประมาณนี้ ซึ่งอาจารย์จิไรยะไม่ใช่ damage หลักอยู่แล้วนะครับเราก็วางตรงไหนก็ได้มั้งสำหรับอาจารย์จิไรยะเนาะ โอเคผมก็จะวางอาจารย์จิไรยะที่เหลือตรงนี้แล้วกันนะครับเราจะวางให้ครบก่อนคือเราจะวางตัวที่แบบราคาถูกไว้ก่อนนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับอาจารย์จิไรยะของผมก็วางประมาณนี้นะครับก็คือผมไม่ขายนะก็คือปล่อยให้อาจารย์ทำ damage ไปเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับตัวต่อไปผมจะวางเป็นมินาโตะก่อนเลยละกันเพราะว่ามินาโตะเนี่ยก็เป็นตัวที่ราคาถูกเช่นเดียวกันนะครับแล้วผมว่ามินาโตะต้องวางตรงนี้ครับทุกคนก็คือให้มินาโตะเนี่ยจัดการแบบแนวตรงนะครับทางตรงก็คืออาจารย์มินาโตะของน้องคาคาชินั่นเองนะครับโอเคฮะนี่เลยครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ มินาโตะนะฮะแล้วก่อนอื่นเนี่ยผมว่าผมน่าจะอัพเป็นอาจารย์คาคาชิก่อนนะค่อยวางนารูโตะทีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันยังชิวๆอยู่นะเราก็อัพอาจารย์คาคาชิมาเพื่อ สู้กับตัวแอร์ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอเคตังมี 800,000 ตอนนี้ก็ up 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 ไปเลยใกล้จะตันแล้วนะครับอีกไม่กี่แสนอีก 300,000นะที่ wave 26นะครับขาดอีก 300,000เดี๋ยวบินไปก่อนซูซาโนโอะตอนนี้เองยังไม่ต้องออกโรงนะตอนนี้เราก็แค่รอตัวแอร์นะครับแล้วก็ค่อยขึ้นซูซาโนโอะไปตีนะโอเคฮะที่ wave 29ตอนนี้ก็มีตัวแอร์ออกมา1ชุดนะครับเลือดก็ 1,000 ก็ไม่เยอะมากเดี๋ยวผมจะ ขึ้นซูซาโนโอะไปจัดการนะครับทุกคนเฮ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวอัพขั้นสุดท้ายก่อน เน่ damage 800,000ก็มาดิตัวแอร์ แล้วก็ขึ้นซูซาโนโอะไป นะครับแล้วก็จัดการปริม ถล่มไปดิโอ้โห damage มันทำแค่ข้างหน้าเหรอวะแค่ข้างหน้าซูซาโนโอะเลยยังไงวะทุกคนผมก็ยังงงๆอยู่มันไม่เห็นวงแบบชัดเจนเท่าไหร่ใช้งานเสร็จแล้วก็มาจอดไว้ด้านบนเหมือนเป็นยานพาหนะนะครับนี่ถอดซูซาโนโอะไว้ก่อนเป็นมาสคอตเท่ๆนี่เอาวะเพื่อดูเป็นความยิ่งใหญ่นะฮะเอ้ยมีตัวแอร์มาอีกแล้วว่ะขึ้นเลยก็ได้ทั้งนั้นอ่ะคือผมไม่ชอบวิวทิวทัศน์ที่แบบตอนอยู่บนซูซาโนโอะทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็พอที่จะมีตังเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็จะมาวางไอ้เต้านารูโตะกันนะครับนี่ผมจะวางตรงนี้แล้วกันให้นารูโตะได้ตีกันแบบว่าครบวงนะครับเราจะอัพถึงขั้น 100,000 ก็พอนะครับตอนนี้แล้วก็เน้นแบบวางหลายๆตัวเนาะ นี่จิ้งจอกเก้าหางก็เริ่มจะปรากฏตัวออกมาแล้วเอาว่ะซูซานุโอะกับจิ้งจอกเก้าหางเป็น the แบกอีกแล้วครับวันนี้ the แบกก็ยังเป็น2คนนี้อยู่เช่นเคยตอนนี้นะผมถ้าเกิดผมวางนารูโตะได้แบบขั้นเนี้ยครบ8ตัวผมก็สบายแล้วก็คือรอแค่ขึ้นซูซานุโอะตีตัวแอร์แค่นั้นพอนะครับเพราะว่าตอนนี้ชิลมากนะจิ้งจอกเก้าหางเขาเอาอยู่แล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับที่ wave 38นะครับผมก็ได้ทำการวางนารูโตะขั้น 100,000 นะครับไว้ครบทุกตัวแล้วก็คือ8ตัวนั่นเองนะครับหลังจากนี้เราก็เก็บตังค์ทีละ1ล้านนะครับเอาไว้อัพนารูโตะนะผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยตัวที่จะเข้าบ้านเราได้ผมว่าไม่น่าจะเป็นตัววิ่งแน่นอนแต่ว่าน่าจะเป็นตัวแอร์นะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีแค่คาคาชินะครับที่จัดการตัวแอร์ได้นะเพราะว่าตัววิ่งเนี่ยมีนารูโตะจัดการอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเลือดจะเยอะแค่ไหนผมว่านารูโตะน่าจะจัดการได้นะโอเคระหว่างนี้เราก็เก็บตังค์ทีละล้านครับเอาไว้อัพนารูโตะขั้นสุดท้ายกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเริ่มตึงๆเลยกันตอนนี้มันยังชิวๆอยู่นะมันยังไม่มีอะไรมากนะครับดูได้ก็แค่แบบความหล่อเท่ของจิ้งจอกเก้าหางนะครับแล้วก็ซูซานุโอะแค่นั้นเองโอเคครับเรา skip ไปเลยโอเคครับทุกคนเมื่อกี้นะครับตอน wave 43 นะมันมีตัวแอร์ออกมานะแต่ผมก็ลืมพูดว่ะแล้วก็มันจะมีออกมาอีกที่ wave 45 นะครับผมก็จัดการมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ wave 46 ตามผมได้ถึง1ล้านแล้วผมก็จะสามารถอัพนารูโตะตัวแรกได้นะครับทุกคนเดี๋ยวรอตังค์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาอัพนารูโตะตัวนี้กันนะครับผมให้ขึ้น1ล้านนะฮะโอเคทุกคนตอนนี้ตังก็1ล้านเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูครับอัพนารูโตะไปปึ๊บนี่ damage 1,800,000ใครจะต้านไหวนะครับแล้วก็นี่เลยวงตอนนี้คือรอบวงเลยนะครับสำหรับนารูโตะสามารถตีได้ทุกทิศทุกทางนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีมอนตัวไหนที่สามารถรอดไปได้แน่ๆยกเว้นตัวแอร์นะครับเราต้องจัดการตัวแอร์ซึ่งตอนนี้ผมมองตัวแอร์แทบไม่เห็นเลยทุกคนเพราะว่าพลังของนารูโตะมันช่างรุนแรงซะเหลือเกินครับนี่ wave 47 เรายังเอาอยู่สบายๆนะครับเลือดมันเท่าไหร่วะทุกคนผมอยากเห็นเลือดมันวะผมมองไม่เห็นเลือดผมขอลงก่อนเลยนะครับ wave 41เอ้ยไม่ใช่ wave 47นะครับ เลือด100,000นะก็ยัง สบายอยู่นะครับก็ยังชิลอยู่ตีครั้งเดียวก็ตายนะเดี๋ยวเราเก็บตังค์ต่อไปนะครับเพื่ออัพตัวที่2กันนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคาคาชิก็สามารถเก็บงานได้อย่างสบายใจนะครับตอนเดี๋ยวเราก็ skip ไปดูตอนที่เริ่มตึงมือกันอีกเช่นเคยแล้วกันโอเคครับทุกคนที่ wave 55นะครับตังค์ผมก็1ล้านอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอัพนารูโตะตัวที่2แล้วกันนะครับอัพเป็นตัวนี้ดีกว่าอ่ะไล่ๆมานะครับ1ล้าน อัพเข้าไปปึ๊บนี่ตอนนี้เรามีตัว damage 1,800,000ถึง2ตัวด้วยกันผมบอกเลยว่าตัววิ่งเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้วแน่นอนนะครับทุกคนทีมอื่นๆของเรื่องนารูโตะที่เราเคยทำไปเอาจริงมันก็ตัวแบกเดิมๆแหละคาคาชินารูโตะซาสึเกะอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อเรามารวมผสมเป็นทีมใหม่นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ wave เท่าเดิมหรือเปล่านะนั่นก็คือ wave 67นะครับเพราะว่า2ทีมที่ผ่านมามันจบที่67แต่เราไม่รู้ว่าทีมเนี้ยจะจบที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนเราก็เหมือนเป็นพระเจ้านะครับเป็นพระเจ้าที่ยืนดูอยู่ข้างบนตอนนี้เราให้ลูกน้องจัดการไปเฮ้ยตัวแอร์มาแล้ว ลองรีบไปจัดการตัวแอร์ก่อนครับตอนนี้เพราะว่าตัวแอร์มันน่าจะเลือดเยอะพอสมควรจัดการมันเข้าไป แต่น่าจะทีเดียวก็น่าจะตายแล้ววะอุ้ยไม่ตายเฉย เอาวะเฮ้ย ถึกทนว่ะมันถึกทนว่ะทุกคนมันเลือดเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยโดนไป2ทีไม่ตายเอาวะเยสต้องโดน3ทีวะเนี่ยเลือดเท่าไหร่วะผมขอดูเลือดหน่อย คือยังไงมันก็ทันอะตีทันอยู่ดีเลือด2ล้านว่ะทุกคนโอ้โหต้องตีถึง3ครั้งนะครับมันถึงจะตายเนี่ย เอาว่ะตัวแอร์เลือด2ล้านแต่โทษทีว่ะพี่ไม่ปล่อยไอ้น้องเองอะตายไปซะเถอะยอมตายไปซะสิ อ่ะโอเคเรียบร้อยเรามองแทบจะไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าแสงของนารูโตะตอนนี้มันดูแบบวุ่นวายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะปิดก่อนละกันปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราตีแอร์ไม่ทันแน่ๆครับโอเคเรานัวมากๆพอแล้วตอนนี้เรามาแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัว แล้วก็จัดการตัวแอร์ซะดีกว่า โอเคฮะโอ้โห เลือดเท่าไหร่วะน้า เลือดอย่างเยอะทุกคน เอื้อ เอื้อเฮ้ยเราจะจัดการได้ทีละตัวจริงเหรอครับเนี่ยไม่ใช่นะ เฮ้ยโดนปะเนี่ย นี่มึงโดน damage กูบ้างไหมเนี่ย ไอตัวเอ โอเค เฮ้ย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 น่าห่วงอยู่นะเนี่ย อันตรายอยู่นะอย่างเงี้ย โอเคน่าจะรอดแหละ ตัวแอร์ตัวสุดท้ายครับทุกคน เราต้องรีบจัดการมันเพื่อไปรอรับตัวข้างหน้าอีกนะเนี่ยอุ้ยตอนไหนมึงจะตายเนี่ยอุ้ยตัวแอร์ฝั่งนั้นก็มาแล้ว เร็วดิมึงรีบตายไปดี รีบตายไปดีเร็วโอเค เราก็มาฝั่งนี้ฮะทุกคนตียังไงให้มันได้2ตัววะผมไม่รู้ว่าผมจะทำ damage ยังไงให้มันโดนแบบ2ตัวทุกคน 2-3 ตัวอะไรเงี้ยยิ่งดี โอ้โห62ว่ะหนักจัดเลยงานนี้โหเนี่ยทุกคนเสียวมากเลยตอนนี้เอาจริง ตอนนี้คือเสียวมาก เสียวมี่ เสียวมาก เสียวเจ็ดเจ็ด โอ้โห ตายไหมเนี่ย ตายไหมครับเนี่ย เอื้อ เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอเร็วดิอาจารย์คาคาชิมึงทำอะไรอยู่เนี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดปะไม่รอดไอ้เชี่ยเฮ้ยเร็วอาจารย์คาคาชิเร็วโอ้เราตีตัวนั้นช้าทุกคนทำให้เรามารับข้างหลังได้ช้าลงครับ อุ้ยขออีกครั้งเดียว ได้เท่าไหร่อะทุกคนได้แค่63ป่ะโอ้อันนี้ไม่ทันจริงๆครับอันนี้แบบช้าว่ะไม่ทันจริงๆโอเคละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการพาทีมศิษย์อาจารย์นะครับไปลง Infinity นะตอนนี้ก็โอ้โหน่าจะมีคนบ่นว่าพี่ใช้คาคาชิได้กากมากพี่ก็ต้องขอโทษมานะโอกาสนี้ด้วยนะครับก็จริงๆผมยอมรับเลยว่าผมใช้คาคาชิไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าขอบเขต damage มันดูยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ก็มาได้ถึง 63 ป่ะทุกคนเมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะครับแต่ว่าถ้าดูในคลิปอีกรอบนึงก็น่าจะดูทันแต่น่าจะเป็น 63 นะครับแล้วก็ damage เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากที่จะดูคลิปไหนหรือว่าอยากดูทีมไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวละครเราจะจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันเย้